สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ GPX DEMON นะครับ ตัว 150 GR GR นะ GR Sport เข้ามาติด rack ท้ายกับกล่องแกน 45 ลิตร ใส่หมวกได้ 2 ใบเต็ม ตัวนี้จะมีฐานรองพร้อมชุดน็อตให้นะครับ นี่ขนาดใหญ่จุใจเลย ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ตัวนี้พร้อม rack ท้ายตรงรุ่น แต่ในการรับน้ำหนักมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าไปแบกหนักมากเดี๋ยวหูของรถจะฉีก แนะนำให้ใช้เหล็กดามขึ้นมาจากพักเท้า ขึ้นมาจุดนี้ก็ได้ครับ ดามเหมือนแนวพวกแอร์ล็อกครับผม มันจะทำให้ rack ท้ายแข็งแรงมากขึ้น เราก็ไปแบกของได้หนักขึ้น นี่ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ